มาปลูกผักใส่กะละมังคือเก่าจ้ามื้อนี้ อันดับแรกก็ต้องเจาะรูก่อนจ้า ให้ลูกชายเจาะรูให้ ประมาณสิบรูสิบสองรูพู้นล่ะจ้า ให้ระบายน้ำได้ดีจ้ะ มื้อนี้ซื้อมาสามโหลพี่น้อง กะละมังซาวห้าบาท วางไว้นำหม้องว่างว่างจ้า ต้นหอมก็อีกประมาณสองเดือนจ้ะพี่น้องจั่งสิพอหลก ชุดที่แล้วก็หลกขายเบิดแล้วจ้ะ พอดีเบิดฝนจ้ะพี่น้อง เราเตรียมดินเตรียมแปลงไว้ปลูกเลยจ้ะ ปลูกช่วงหน้าฝนนี่ก็เสี่ยงแหน่ เอาซานอ้อยรองก้นกะละมังคือเก่าจ้ะ คั้นน้ำอ้อยขายก็ไคกว่าเอาถิ้มซื่อซื่อจ้ะ ปลูกกะหล่ำปลีจ้ามื้อนี้ เอาแกลบดำไปผสมดินนำจ้ะ ดินซื้อไว้กองหนึ่งสองร้อยบาท รถหกล้อหนึ่งจ้ะ คือสิบ่ม้มปีดอกพี่น้อง เห็นอันใดก็อยากปลูกเบิดจ้ะ มื้อวานนี้เข้าเดช เข้าอำเภอเดชก็ได้ต้นกล้ากะหล่ำมาถาดหนึ่งจ้ะ หน้าดินธรรมดาจ้ะ ผสมกับแกลบดำ แล้วก็กากมันจ้ะ ก็ใส่ดินหลายหลายกว่าอยู่จ้ะ ดินประมาณสามส่วนจ้ะรอบนี้ แกลบดำหนึ่งส่วน แล้วก็กากมันหนึ่งส่วนจ้ะ ผสมให้เข้ากัน ใส่กะละมังละคุจ้ะ คุเบอร์สิบหกนิ้ว เอาเสียมยงยงยงให้เข้ากันจ้า ต้นกล้าก็ใหญ่แรงจ้ะ วิธีปลูกก็สิบ่คือต้นกล้าน้อยเด้อพี่น้อง ปีกายก็ปลูกต้นกล้าใหญ่ใหญ่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็เฮ็ดอันนี้ให้มันเป็นหลุมลงจ้ะ เอาต้นกล้านอนไว้จ้ะ สิบ่เอาลงลึก เดี๋ยวรากมันสิเน่าจ้ะ ปลูกกะละมังหนึ่งสองต้นจ้า เอารากเพิ่นหันใส่กันไว้เลยจ้ะ เวลาพรวนดินเราก็สิบ่พรวนทางกลางจ้ะ จั่งสิจำง่ายว่ารากเพิ่นไปทางใดเนาะ นี่ล่ะ เอาตั้งไว้ประมาณนี้จ้ะ กะหล่ำปลีนี่สิได้ดูแลบ้งจ้ะ บ้งกลางคืนเราก็ไต้ไฟจับออกเอาจ้ะ แล้วก็เรื่องเพลี้ย เราสิใช้เป็นน้ำหมักจ้า น้ำหมักสมุนไพร ใบสาบเสือ เป็นฝักคูน แล้วก็เป็นเครือกอฮอจ้ะ มาฉีดไล่เพลี้ย แมงบ้งก็จับเอาคือว่าล่ะพี่น้อง ไต้ไฟจับเอากลางคืนจ้ะ ขยันแหน่ คันอยากกินผักปลอดสารจ้ะ นี่คือต้นกล้าที่ซื้อมาจ้ะ ต้นใหญ่ก็แข็งแรงดีสู้ฝนได้จ้ะ สามเดือนได้กินจ้าพี่น้อง ห่อคือกันจ้ะ ปลูกยามใดก็ห่อยามนั้นล่ะ <laughs> สำหรับกะหล่ำปลีจ้ะ ปลูกกินเองแซ่บแซ่บจ้ะ ปลอดภัยดี